สวัสดีครับ ครูพละการเป็นปองนะครับผม วันนี้นะฮะผมก็จะมา นำเสนอแล้วก็พูดถึงตัวรีเลย์นะครับผมรีเลย์นะครับผม ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็คือสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ก็สวิตช์ทั่วไปเนาะที่เรารู้จักกันก็เป็นแบบนี้ครับ เปิดปิดไปเปิดปิดมาเนี่ยฮะก็คือพอเรา หมุนทางนี้ปุ๊บสองขานี้ก็จะถึงกันเนาะก็คือเป็นสะพานไฟนะครับผมไฟจ่ายฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ไปใช้งานนะครับผม ถ้าเราปิดก็คือสองขานี้จะไม่ติดกันใช่ไหมครับ อ่าอันนี้คือเป็นสวิตช์ทั่วไปนะครับผมตัวนี้นะฮะ แต่รีเลย์เนี่ยมันคือสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือเราจะไม่เห็นฟังก์ชันข้างในของมันว่ามันทำงานยังไงนะครับแต่ว่ามันจะมีคอยนะครับผมคอยเนี่ยมันจะเป็นขดลวดด้านในเนาะขดลวดนะครับแล้วก็มีแท่งนะฮะ ทำให้พอจ่ายไฟปุ๊บเนี่ยมันจะกระเด้งไปกระเด้งมาตอกตอกตอกครับดึงหน้า contact หรือว่าดันหน้า contact นะครับผมให้มันไป สับสวิตช์นะครับผม <coughs> นี่นะฮะก็ เดี๋ยวเราจะมาดูตามตัวเลขเลยนะครับผม <coughs> แต่ว่าบางตัวนะฮะ รีเลย์บางตัวเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวเลขแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกันนะฮะอย่างเช่นพวกนี้นะครับ อย่าง <coughs> เช่นพวกเนี้ย พวกนี้นะครับรีเลย์พวกเนี้ยเป็นรีเลย์ทั่วไปเนาะมันจะไม่มีเลขแต่ว่าอ่ามีเลขดูนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ใช่เลขแบบตามเนี้ย แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเจ็ดสามสิบพวกนี้ครับ <coughs> อันนี้มันเป็นโค้ดของอุปกรณ์เขานะครับผมอันนี้เราอย่าไปสนใจมากนะครับผมอย่างพวกเนี้ยก็จะมีขาสามขาสี่ขาหนึ่งขาสองเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีไดอะแกรมให้ดูนะฮะพวกนี้จะมีไดอะแกรมนะครับผมเนี่ยก็จะมีไดอะแกรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยเรามาดูนะครับ อย่างไดอะแกรมตัวนี้นะครับผมจะมีค่าดูนะฮะ มีค่าสามสิบ แปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเจ็ดนะครับผมเห็นไหมฮะ ค่าเหล่านี้บอกอะไรเราบ้างนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะพูดแบบเป็นคร่าวๆนะครับแล้วอย่าไปยึดว่ามันเป็นค่าแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่เราจะให้ดูสัญลักษณ์นะครับผมสัญลักษณ์นะครับผมตรงนี้นะฮะสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมันคือคอยนะครับคอย คอยอ่ะคอยคือขดลวดนะครับขดลวดนะครับขดลวดเนาะพอเราจ่ายไฟปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นสนามแม่เหล็กภายในภายในตัวคอยนะครับทำให้อุปกรณ์ตรงด้านในเนี่ยมันจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผมตรงนี้นะฮะนี่นะครับ เราไม่สามารถแกะได้เนาะ อ่าแต่ว่าพูดให้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดห้าและแปดหกนะครับผมก็คือขาที่เราเอาไฟไปป้อนมันนะครับก็คือขาบวกกับขาลบ หรือว่าขาบวกขาลบสลับได้นะครับสลับสลับขั้วได้นะครับผมตรงนี้นะครับพอเราจ่ายไฟปุ๊บมันจะมีเสียงดังแป๊กแสดงว่ามันทำงานแล้วนะครับนี่นะฮะอ่ะเราตัดคนนี้ไปเนาะก็จะเหลือขาสามสิบ กับขาแปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดเนี่ยมันมีสองขานี่นะครับ แบบนี้ก็คือมีสองขานะครับผมทำไมเขามีสองขาครับเพื่อเราไปใช้งานฝั่งนี้ เพื่อเราใช้งานฝั่งนี้ก็คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าขาสองขาเนี่ยมันถึงกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดดูให้อ่าให้เพื่อนดูอีกทีนะครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองแค่นี้นะครับ ระหว่างขาสามสิบกับขาแปดเจ็ดเนี่ยมันก็คือสวิตช์หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับผมสวิตช์หนึ่งตัวที่ปกติเนี่ยมันเปิดอยู่คำว่าปกติเปิดก็คือมันจะไม่ต่อนี่นะครับปกติปิดคือปิดปกติเปิดคือแบบนี้นะครับก็คือ เอ็น โอ normal open นะครับผมถ้า เอ็น ซี ก็คือ normal close อ่านี่นะครับแต่ตัวนี้คือมันเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมก็คือ เอ็น โอ ก็คือ normal open ก็คือปกติเปิดนะครับ เห็นไหมมันเปิดอยู่เห็นไหมครับมันยังไม่แตะกันนะดูนะครับ มันยังไม่แตะกันเห็นไหมครับเนี่ยมันยังไม่แตะกันเพราะฉะนั้นพอเราจ่ายไฟปุ๊บเนี่ยมันจะดันปึ๊กทำให้ไอ้ขาเนี่ยครับมันมาติดกัน นะฮะ <coughs> มาเดี๋ยวเรามาดูครับผมเดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ดูกันนะครับ ตรงนี้นะฮะขาล่างสุดเนี่ยครับผมขาล่างสุดเนี่ยก็คือขาสามสิบนะฮะมันจะมีเลขบอกเห็นไหมครับขาสามสิบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงข้ามกันก็คือแปดห้ากับแปดหกแล้วก็สองขานี้คือขาแปดเจ็ดเพราะฉะนั้นสองขานี้ที่เราดูเมื่อกี้นะครับมันคือมันถึงกันอยู่ใช่ไหมครับ มันถึงกันอยู่นะครับ เชื่อได้หรือไม่เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแล้วกันเนาะ <coughs> อ่ะใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ของเราก็คือจะเป็นมิเตอร์อนาล็อกเนาะเราจะตั้งไปที่ย่านคูณหนึ่งย่านคูณหนึ่งเนี่ยบวกลบเนี่ยพอเรามาจี้กันเนี่ยมันจะขึ้นเข็มขึ้นนะครับนี่นะฮะ ดูนะฮะ ที่ผมบอกว่าขาแปดเจ็ดคู่เนี่ยครับมันถึงกันอยู่แล้วนะครับดูนะฮะถ้าเรามาแตะกันครับ เห็นไหมฮะ อ่าเข็มขึ้นนะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วขาสามสิบกับขาแปดเจ็ดจะไม่ถึงกันนะครับตอนนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันยังไม่ถึงกันนะครับผม เห็นไหม อ่านี่นะครับสามขาเรียงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขากลางหรือขาบนนะครับถ้าเราใช้ อ่าเอาไปใช้ที่ตำแหน่งเดียวเนี่ยเราตัดทิ้งได้นะครับผมขาใดขาหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ไม่อยากสับสนเนาะเราก็ตัดทิ้งได้เลย มันคือสวิตช์นะครับผมเนี่ยมันคือสวิตช์เลยแหละ นี่นะครับเอาไฟมารอตรงนี้แล้วก็พอสับปุ๊บไฟก็จะวิ่งข้ามมาฝั่งนี้นะ เพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้นะครับแปดห้ากับแปดหกเนี่ยคือขาไฟเข้านะครับผม ขาไฟเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายไฟไว้นะครับ บวกลบสลับได้หมดเลยนะครับ <coughs> นะ เดี๋ยวผมจะต่อไว้เลยนะครับ จะเอามาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า มันทำงาน แล้วมันเป็นแบบไหนนะฮะ <coughs> แล้วก็เอาให้เพื่อนๆไป ปรับปรุงอ่าปรับใช้กันนะครับปรับปรุง อ่านี่นะฮะ อ่ะดูนะครับ คราวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับ นี่เนาะก็คือป้อนไฟให้มันทั้งสองข้างนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเลยนะฮะ อ่าได้ยินไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะพอเราป้อนไฟปุ๊บรีเลย์มันทำงานเนาะ เดี๋ยวเวลารีเลย์ทำงานแล้วเนี่ย ขานี้กับขาสองขาเนี้ยมันจะถึงกันหมดเลยนะครับสามขาเนี้ยเพราะว่ามันเป็นสวิตช์เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวเสียบเลยนะครับ อ่าดังแป๊กละ แล้วก็ผมจะวัดค่าให้ดูนะครับ เช่นเดิมนะครับ ใช้มิเตอร์วัดนะฮะ แต่นะครับผมเข็มจะขึ้นนะครับ ดูนะฮะ ขานี้ ขานี้ เห็นไหมครับ มันมาถึงกันแล้วเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับ ขานี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือมันถึงกันหมดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ขากลางหรือว่าขาบนนะฮะ ถึงกันหมดเลย เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อใช้งานนะครับผม เดี๋ยวก็ ใช้งานโดยการจะเอาไฟ แอล อี ดี นะครับ มาต่อนะครับผม เมื่อกี้นี้นะฮะ ก็คือ ค่านี้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอาไปใช้เป็นค่าไฟบวกนะครับผม ค่าไฟบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่านี้นะครับ ก็คือเป็นค่าคอมมอนนะครับ ค่า สามสิบ เนี่ย ก็คือค่าที่ไฟมารอนะครับผม ค่าที่ไฟมารอนะครับ เดี๋ยวผมหาสายไฟมาจำกันครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาค่าบวกนะครับ ผมก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งค่าบวกนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ มาจำรวมกันนะครับ เพื่อให้มีไฟมารอตรงนี้ พอทำงานปุ๊บไฟก็จะวิ่งมาฝั่งนี้ นึกออกไหมฮะ อ่ะ โอเคนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงที่หลังว่าทำไมเราถึงเอารีเลย์มาใช้งานกันนะครับ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเติมไฟแป๊บหนึ่งครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการจ้ำนะครับ จ้ำก็คือค่าไฟค่าบวกตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ค่าไฟค่าบวกนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ค่าคอมมอนก็คือค่าที่เอามารอเพื่อไปใช้งานนะครับผม ตอนนี้คือมันสวิตช์ยังไม่สับเนาะ อ่ะ นี่นะฮะ แล้วก็ แอล อี ดี นะครับผม ก็คือ ก็คือฝั่งนี้คือค่าใช้งานเนาะ ค่าใช้งานนะครับ สองค่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะต่อค่าที่ง่ายที่สุดแล้วกันก็คือค่าด้านนอกนะครับ นี่ก็คือค่าด้านนอกนี่นะครับ อ่ะ ค่านี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่เราต่อเป็น เป็นขั้วลบนะครับผม ก็คือเอามาจำได้เลยครับ ขั้วลบของตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ หรือว่าไฟมารุมไฟแล้วก็แล้วแต่นะครับที่เราจะต้องการใช้งานนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเสียงไซลงไซเรนหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ อันนี้คือเดี๋ยวเรากล่าวถึงเกี่ยวกับงานลำโพง diy ของเราเนาะ ที่เราไปใช้กันนะครับ <coughs> อ่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ อ่า ตอนเนี้ยถ้าเราเสียบเนี่ยปุ๊บมันทำงานเนาะ แล้วไฟมันก็จะติดเลยนะครับ อ่ะลองให้ดูกันนะครับ ดูนะฮะ เสียบปุ๊บ เห็นไหมฮะ ไฟติดเลยไหมครับ นะมีเสียงแป๊กแล้วก็ทำงานเลยนะครับ อ่ะ <coughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการจำลองก็คือเอาสวิตช์ไฟนะครับผม สวิตช์ไฟนะครับ มาต่อรวมด้วยเนาะ นะครับ มาต่อรวมด้วย จะได้เห็นภาพว่า เอ้ย เวลามัน เวลารีเลย์มันทำงานโดยการผ่านสวิตช์เนี่ยครับ มันทำงานยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนละกันนะครับ อ่า ก็คือจากแหล่งจ่ายเนาะ นี่นะครับ สวิตช์ไฟ อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจำไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจำไว้เพื่อ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมขอ อ่า ทวนเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้หนึ่งขานะครับ เข้าจาก จากแบตเนาะ ตีว่าเป็นแบตแล้วกันนะครับ จากแบตเตอรี่มานะฮะ อ่ะ หนึ่งขา นี่นะครับ <coughs> แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ขาพอสวิตช์ on เนาะ ก็ไปใช้งานใช่ไหมครับ นี่นะฮะ สวิตช์ on ไปใช้งาน อีกหนึ่งขา อ่า เดี๋ยวต่อไว้ก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้นะฮะ สวิตช์แล้วเนี่ย อันนี้คือตีว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับ ไฟบวกวิ่งมาปุ๊บผ่านสวิตช์นะครับ พอเรา on ปุ๊บ ไฟถึงจะทำให้ตัวรีเลย์ทำงานใช่ไหมครับ ก็คือขานี้ ขาบวกใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ที่เราต่อไว้นะครับ ก็เป็นขาบวกนะครับ อ่า อันนี้นะครับ <coughs> ส่วนไฟตรงนี้นะครับผม ไฟตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับ อ่า จากแบตเลยนะครับผม แบตโดยตรงเลยนะครับผม ต่อจากแบตโดยตรงนะครับ เรา เราจะไม่จำกันนะครับ จากแบตโดยตรงก็คือจากแหล่งจ่ายแรกเลยนะครับ มันจะได้ไฟเนี่ยมันจะวิ่งผ่านตัวรีเลย์มานะครับ แล้วก็ไปเข้าที่แบตเลยนะครับผม มันจะไม่ผ่านตัวสวิตช์นะฮะ นี่นะครับ ก็คือมาต่อเข้าฝั่ง ฝั่งไฟรอของตัว อ่า สวิตช์นะครับผม จะเป็นไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ตัวใหญ่หรือตัวเล็กหรือว่าสวิตช์ วี ไอ พี นะครับ เราก็จะต่อแบบนี้นะฮะ ผมขออนุญาตต่อกันนะครับ อ่า นี่นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ลายกันนะครับ ก็คือนี่ตีว่าเป็นแบตนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ พวกแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเข้ามาที่ฝั่ง รอ ของสวิตช์นะครับผม ฝั่งรอของสวิตช์นะครับ แล้วก็ส่วนฝั่ง on ของสวิตช์นะครับผม ก็จะวิ่งไปที่ ค่ารีเลย์ที่เป็นค่าบวกนะครับผม ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ไฟจากแบตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะไปเข้าที่ฝั่งรอของตัวรีเลย์นะครับผม นะฮะ ลบก็คือเข้าไปที่ลบเลยครับ แล้วก็ คู่นี้ก็คือเอาไปใช้งานนะครับ บวกลบนะครับผม ตอนนี้เราต่อกับ ไฟ แอล อี ดี ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสับสวิตช์ดูนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ ถ้าเราเสียบไปแล้วเนี่ย รีเลย์ต้องไม่ทำงานนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ไม่ทำงานนะครับ เรา on ปุ๊บเนี่ย ไฟจะวิ่งปุ๊บมาเข้าที่รีเลย์เข้าบวก อ่า เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อ่ะ เปิดเลยครับ แป๊ก แป๊ก อ่า เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้นะครับ กระแสนะครับผมที่วิ่งมานะฮะ ก็คือมันจะวิ่งย้อนมาจากฝั่งฝั่งขั้วบวกนะครับผม นี่นะขั้วบวกนะครับผม ก็จะวิ่งย้อนกลับมานะครับ วิ่งย้อนกลับมา เห็นไหมครับ มาเข้าที่แบตเลย อ่า เห็นไหมครับ มันจะไม่ผ่านตัวสวิตช์นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวสวิตช์เนี่ย มันจะไม่มีการรับภาระเรื่องโหลดนะครับ เรื่องโหลดที่จะผ่านตัวมันนะครับ สวิตช์ไม่ร้อนไม่ค้างแน่นอนนะฮะ เราจะทำให้กระแสเนี่ยมันวิ่งไล่ผ่านตัวรีเลย์โดยเฉพาะ ก็คือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัวแบตดึงจากแบตไปโดยตรงเลยนะครับผม เพราะว่าตัวรีเลย์ตัวเนี้ยมันจะรับไฟถึง สามสิบ แอมป์เลยนะครับผม ได้เยอะนะฮะ สามสิบ แอมป์เลยนะครับ นะ เพื่อนๆงงไหมครับผม ไม่น่างงเนาะ ก็ เป็นสวิตช์อีกหนึ่งตัวที่เอามารับโหลดแทนสวิตช์หลักที่เราใช้นั่นเองนะครับ รีเลย์นะฮะ ก็ เราลองเอาไปปรับปรุงแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับผม ขั้วแต่ละขั้วมันมี หน้าที่ของมันนะครับผม นี่นะฮะ เปิดปิดเปิดปิดนี่นะครับ นะสวิตช์เราก็ไม่ร้อนไม่ต้องกลัวพังไม่ต้องกลัวค้างนะครับผม โอเคนะฮะ ก็เพื่อนๆท่านไหนไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาถามทักมา พูดคุยกันได้ครับผม หรือว่าค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ รีเลย์แต่ละตัวนะครับ มีหน้าที่ยังไงทำหน้าที่ยังไงนะครับ รีเลย์ที่มีห้าขาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือสี่ขานี่แหละครับ เหมือนกันนะครับ เราลองตัดขากลางไปสิ มันก็เหมือนกันนะฮะ อยู่ที่ว่าเข้าวางตำแหน่งคอยตรงไหนแค่นั้นเองนะครับผม นี่นะฮะ อย่างในคู่นี้ครับ คอยอยู่ตรงขาสองขานี้นะครับผม แล้วขานี้คือค่ารอไฟ อ่า ค่าไฟ ค่านี้คือค่าเอาไปใช้งาน นี่นะครับ แค่นั้นเองครับผม โอเคนะฮะก็ครูพักลักจำ by PingPong วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมว่าผมจะมานำเสนออะไรแล้วก็มาสอนอะไรเพื่อนๆนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย